กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่ได้เกริ่นให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ ว่าในวันนี้เนี่ยจะยังคงมาฟังมุมมองของคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีกันต่อค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณสุวัจน์ได้พูดถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะคะ ว่าเราจำเป็นที่จะต้องแก้กันตั้งแต่โครงสร้างของระบบเลย เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน แล้วแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบทั่วประเทศให้ได้ผล ก็คือเราต้องใช้ธนาคารของรัฐเป็นกลไกหลัก เพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายยิ่งขึ้น มาในวันนี้ค่ะ คุณสุวัจน์จะมาแนะนำถึงวิธีการในการทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยมีความแข็งแกร่ง แล้วสามารถเป็นตัวจักรหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตไปข้างหน้าได้ทำอย่างไรได้บ้างนั้นไปติดตามด้วยกันค่ะ
คำผมก็ ไม่ใช่เป็นนักบัญญัติศัพท์นะ <laughs> แต่ผมก็ soft ก็แปลว่าอ่อนโยน อ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวล power ก็พลัง ฉะนั้น ซอฟต์พาวเวอร์คงไม่ได้หมายถึงพลังในเรื่องของเครื่องจักร เครื่องยนต์ เข้าใจนะแต่ว่าเป็นพลังของการใช้วัฒนธรรมให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่ละประเทศก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันฉะนั้นผมคิดว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็คือเหมือนกับการที่จะนำพลังทางด้านวัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาคของแต่ละประเทศเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการบริหารประเทศฉะนั้นผมเข้าใจว่าคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็คือการนำพลังเนี่ยทางด้านวัฒนธรรมนะครับมาก่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ มาก่อให้เกิดประโยชน์ในการต่อยอดทางด้านอุตสาหกรรมก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านการประชาสัมพันธ์ประเทศก่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะสมมุติเราบอกว่าประเทศไทย เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับแล้วอะไรเป็นจุดขายล่ะอะไรเป็นจุดขายทั้งนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวนิสัยของคนไทยบุคลิกอาหารการกินวัฒนธรรมนะครับศิลปะการดนตรีมวยไทยพวกนี้คือซอฟต์พาวเวอร์นะครับฉะนั้นความหมายคือว่าการที่จะนำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจอย่างเรื่องการท่องเที่ยวนะครับอย่างมุตินี้เอายกมวยไทยเป็นตัวอย่างนะ ทำซอฟต์พาวเวอร์ให้เกิดการต่อยอดในเรื่องของอุตสาหกรรม อ้าว มวยไทยเมื่อก่อนเนี่ย นักมวยค่าตัวเท่าไหร่ สมัยก่อนนี้ 50,000 100,000 เดี๋ยวนี้2 ล้าน 3 ล้าน 5 ล้านก็ยังมี อันนี้คือการต่อยอดในเรื่องของอุตสาหกรรมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์ในเรื่องการต่อยอดอุตสาหกรรมเท่านั้นแต่ก็มีประโยชน์ในเรื่องของเป็น selling point ในเรื่องของการท่องเที่ยว วันนี้ไปดูปฏิทินการท่องเที่ยวสิ นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเมืองไทยนะฮะ สิ่งหนึ่งที่อยู่ในปฏิทินเลย มาเรียนมวยไทย หรือมาดูมวยไทยเพราะเรื่องอาหาร เนี่ย พออาหารเราต่อยอดอาหารไทยเป็นครัวไทยครัวไทยครัวป้อนโลกอาหารไทยอาหารป้อนโลกอาหารไทยอร่อยพออาหารเนี่ยเรามาต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นอุตสาหกรรม ต่อไปก็ส่งออกอาหาร นะครับส่งออกขนมจีนส่งออกน้ำพริกน้ำยาเครื่องแกงส่งออกอาหารการกินไปทั่วโลกอันนี้ก็เป็นการต่อยอดในเรื่องของอุตสาหกรรมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยต่อยอดในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยอยากมาเมืองไทยเพราะอยากมากิน อยากมาเมืองไทยเพราะอยากที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำอาหารไทยก็จะทำให้เหมือนกับเราก็ได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของการต่อยอดให้เป็นอาชีพเป็นอุตสาหกรรมด้วยและเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว ตอนที่ก่อนหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยขอพูดย้อนหลังไปนิดนึงคงไม่ได้จะมาหาเสียงอะไรนะพูดถึงเรื่องอดีตเราก็บอกว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ แล้วยังไง เวลา ศิลปินคนนี้เก่งๆ ใครจะต่อยอดให้กับเขา ร้านอาหารคนนี้เก่งๆใครจะต่อยอดให้กับเขาสตาร์ทอัพคนนี้เก่งๆใครจะต่อยอดให้กับเขานักกีฬาคนนี้เก่งๆเนี่ยอาจจะเป็นนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกเลยแต่เขาไม่มีโปรแกรมเขาไม่มีเงินที่จะถูกส่งไปสนับสนุนมีโค้ชต่างประเทศมาสอนเขาอะไรเงี้ย มันขาดเงินทุนที่จะสนับสนุนเราก็เลยบอกว่า เราน่าจะมีกองทุนซอฟต์พาวเวอร์ นะครับตอนนั้นเราก็พูดก่อนเลือกตั้งว่าเนี่ยน่าจะมีการกองทุนซอฟต์พาวเวอร์เพื่อมาต่อยอดส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สมมติมีกองทุนซอฟต์พาวเวอร์นี่ผมยกตัวอย่างสมมติ 10,000 ล้านบาทนี่ยกตัวอย่างนะเอาล่ะเอาซอฟต์พาวเวอร์เรื่องไหนล่ะเอาอาหารใช่ไหม คุณต้องการจะต่อยอดอาหารคุณนะครับให้เป็นอาหารป้อนโลกให้เป็นสินค้าป้อนโลกหรือทำภัตตาคารดีๆ กองทุนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ช่วยเหลือคุณ นะครับกู้ ดอกเบี้ยต่ำ นะครับเป็นถือว่าเป็นเรื่องของทางยุทธศาสตร์ของชาติหรือในเรื่องของกีฬานะครับหรือในเรื่องดนตรี สมมุติเราจะจัดกิจกรรมจัดดนตรีระดับโลกมาจัดในเมืองไทยมีกองทุนซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดมีการจัดตั้งกองทุนซอฟต์พาวเวอร์หรือมีหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใด ที่เป็นเจ้าของซอฟต์พาวเวอร์เลยคุณมีหน้าที่โปรโมทเรื่องซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะ นึกออกไหมฮะ อย่างเงี้ยนะครับมีหน่วยงานที่รับผิดชอบ2มีเงินที่รับผิดชอบนะครับผมนึกถึงคำว่ากองทุนซอฟต์พาวเวอร์เราไม่ได้เอากองทุนเนี่ยไปใช้จ่ายในเรื่องลักษณะว่าไปแจกนะครับแต่ไปเป็นกองทุนเช่นอาจจะดอกเบี้ยต่ำ นะครับแล้วก็มี flexibility ในการกู้ยืมที่เข้าถึงได้ง่าย นะครับดอกเบี้ยต่ำคุณมีนวัตกรรมใช่ไหมคุณเป็นสตาร์ทอัพใช่ไหม แต่ว่าคุณขาดน้ำมันขับเคลื่อนก็คือขาดเงินกองทุนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเข้าไปช่วยเข้าไปดู นะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังคิดนะครับว่าน่าที่จะ มีกองทุนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะฮะแล้วก็มาสนับสนุนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อย่างเป็นกิจจลักษณะ ด้วยว่า1ซอฟต์พาวเวอร์จะต้องเติบโตให้เป็นอุตสาหกรรม ต่อยอด2ซอฟต์พาวเวอร์จะต้องเป็นพลังในการที่จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวให้กับประเทศนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คือก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งในการที่จะทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แล้วประเทศเราได้เปรียบเราเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์มากเมืองไทยเนี่ยพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์นี่ครับอุดมสมบูรณ์มากผมยกแค่เอาโคราชจังหวัดเดียวแล้วกันผมยกตัวอย่างนะผมก็จะบอกกับพี่น้องประชาชนชาวโคราชว่า จังหวัดโคราชเนี่ยไม่เหมือนจังหวัดอื่นนะ เพราะเรามีซอฟต์พาวเวอร์มาก เพลงก็มีเพลงโคราช พอพูดถึงมวยก็มีมวยไทยโคราช นะพอพูดถึงผ้าก็ผ้าไหมโคราชพอพูดถึงอาหารก็อาหารโคราชพอพูดถึงภาษาก็ภาษาโคราช ผมก็บอกกับชาวโคราชบอกว่าเนี่ยจังหวัดเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะเพราะมีคำว่าโคราชต่อท้าย ทุกคนจะพูดถึงหมด5อย่างเนี่ยเอาอาหารโคราชมาต่อยอดให้เป็นอุตสาหกรรม นี่ยกอย่างเนี้ย เอาเพลงโคราชมาต่อยอดให้เป็นศิลปะสู่โลกเอาผ้าไหมโคราชมาเป็นผ้าไหมของโลก เนี่ย มันมีเสน่ห์มีลักษณะนี่พูดถึงแค่โคราชจังหวัดเดียวนะ ผมเชื่อว่าในทุกจังหวัดเนี่ยก็จะมีของดี ที่อยู่กับเขา ไปหาให้เจอแล้วก็มาจับตัวจับแต่งตัวนะครับแล้วก็ใช้กองทุนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเข้าไปสนับสนุนผมว่าอย่างเนี้ยมันจะมีอะไรที่เหมือนกับ เป็นพลังที่ว่า มีกำลังใจให้กับผู้ประกอบการนะครับคุณมีโน้ตฮาวคุณมีไอเดียคุณรักษาอนุรักษ์ซอฟต์พาวเวอร์ของคุณไว้ตอนนี้จะต่อยอดเนี่ยรัฐเนี่ยพร้อมจะเข้าไปช่วยคุณฉะนั้นผมคิดว่า เงินสนับสนุนจะมาในรูปแบบของกองทุนซอฟต์พาวเวอร์หรืองบประมาณโดยตรงส่วนหนึ่ง สองหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยผมว่าจะทำให้เราสามารถที่จะขยายพลังซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยให้เป็นพลังทางด้านเศรษฐกิจใหม่ให้กับประเทศ ผมว่าวันนี้นะ ผมว่า เสถียรภาพทางการเมืองเนี่ย มันเป็นจังหวะที่ดีแล้ววันนี้ผมคิดว่า ปัญหาความสงบเรียบร้อยก็ดีขึ้น เสถียรภาพทางการเมืองก็เข้มแข็งขึ้น ฉะนั้นเนี่ย ถ้ารัฐบาลได้สามารถดูแลปัญหาเฉพาะหน้าให้ประชาชนแล้วจากนี้ไปเนี่ยต่อยอดปรับโครงสร้าง นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของ restructure ในมุมแต่ละมุมที่เป็นพื้นฐานที่อยู่บนความเข้มแข็งของเรา restructure ในเรื่องภาคการเกษตร restructure ในเรื่องของภาคการท่องเที่ยว นะฮะเกษตรท่องเที่ยว restructure ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ เอาจุดแข็งเนี่ยมา transform ประเทศมาสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจใหม่ เราจะไม่แพ้ใคร
อย่าลืมนะคะกองทุน Soft Power ก็เป็นอีกหนึ่งในแนวความคิดสำคัญของคุณสุวัจน์ค่ะที่มองว่าจะช่วยทำให้ Soft Power ของประเทศไทยเนี่ยมีความแข็งแกร่งในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนแต่ในขณะเดียวกันภาครัฐเองก็ต้องไม่ลืมในการดูแลช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ประกอบการในกลุ่มสตาร์ทอัพให้เขามีความแข็งแรงมีความแข็งแกร่งแล้วก็ ก้าวไปให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยสามารถจะเติบโตขึ้นได้อย่างยั่งยืนค่ะข้อมูลข่าวสารสาระดีๆแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำกับรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok นะคะส่วนหน้าจอ TNN ช่อง 16 ก็พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ